เดินขึ้นไปอีกน่าจะน่าจะมีสนามเด็กเล่นข้างหน้าค่ะจะพาเด็กๆออกมา ปิคนิคกันค่ะท่านผู้ชม Aber nicht ähm, เซรีน่าคะ
Ja.
สวัสดีค่ะ เซรีน่า <laughs> โอ้โห ไปเดินไปตามทางกับพี่แก้ม ไป เดี๋ยวค่อยไปเอาอันใหม่ลูกฮะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> วันนี้พาเด็กๆออกมาปิคนิคข้างนอกค่ะ
Tschüss, ja.
อากาศดีเซรีน่าจักรยานมาเต็มเลยข้างหลังนู่นค่ะ ข้างหลังก็จะมีคนปั่นจักรยานเต็มเลยค่ะ
Ja, dann gib mir jetzt mal.
ฝั่งนู้นเซรีน่าก็เดินช้าเมื่อไรจะถึงเนี่ย ฮะ <laughs> มาเร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ระวังนี่เซรีน่าเดินข้างในตรงนี้ ค่ะ ก็ต้อง เดินขึ้นไปอีกน่าจะน่าจะมีสนามเด็กเล่นข้างหน้าค่ะ จะพาเด็กๆออกมา ปิคนิคกันค่ะท่านผู้ชม เซรีน่าก็เดินช้าอยู่ข้างหลัง โอ้ยดูวิ่ง มีคนวิ่งด้วยไหม โอ้โห โอ้โห อือหือดู ไปละ ไปกันค่ะ
Oder
โบ
Vorne ist schon Rauch von Feuer.
โซอายะ ไปค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศดีมากค่ะ ประมาณน่าจะสิบ สามถึงสิบสี่สิบห้าได้ค่ะ เพราะว่ามัน แดดแล้วก็คนออกมาปั่นจักรยานเยอะเลยค่ะ
Ja.
ข้างหน้าฝั่งนู้นค่ะ จักรยานจอดอยู่ฝั่งนู้น ไปกันค่ะ เหนื่อยยังแก้ม
Ja, der heißt einfach.
แล้วค่ะ ถึงสนามเด็กเล่นแล้วค่ะทุกคน เซรีน่าวิ่งไม่รอแม่เลยน่ะนะเออนะประโยชน์ นี่ค่ะทุกคนกลับจากปิคนิคกันแล้วค่ะพักหายเหนื่อยกันแป๊บนึง ตอนเย็นๆอย่างนี้ค่ะ อากาศดี พาเด็กๆออกไปปั่นจักรยานด้วยกันค่ะ ไปกันค่ะ
Was? Du fährst doch bei der Mama. Ja. Ja.
เนี่ยค่ะทุกคนข้างๆนี้ก็จะเป็นกล่องค่ะ เขาเลี้ยงผึ้งค่ะทำน้ำผึ้งค่ะ
Eine Pusteblume? Ah, kriegst du später. Jetzt sind wir ja am Fahren. Ah, schön. Jetzt müsst ihr kleine Gang reinmachen. Geht dann nach oben ein bisschen.
Hä? How to do? Hä?
Ja.
Nein! Papa?
Ja, ist gut.
Hä?
So kannst du hochfahren.
Oh!
Fahr mal ein bisschen andere Seite.
Oh, stopp.
Äh,
Oh.
was? Schau, bis da.
Papa, kann man essen?
Ja, nein. Ja?
Doch, doch. Die Blätter.
Ja?
แม่กับเด็กๆพากันแวะถ่ายรูปค่ะ ป๊าป๊าเลยย้อนจักรยานกลับมาดูค่ะ
Ich will das Berg, wo ganz steil ist, nochmal runterfahren.
Dankeschön เซเลน่ากินอะไร คะ
Es ist Sprudelwasser.
เซเลน่าคะ
Ne?
รอพี่แกมด้วยให้พี่แกมกินด้วยกินอะไรไหนโชว์ซิกินอะไร มันคืออะไรไหนดูสิคะ หุยเขาเรียกว่าลูกอะไรรู้จักไหม ถามป้าป้าซิมันคืออะไร
Papa, was ist das?
Himbeeren.
อื
Hm, Himbeeren?
ม
Ja.
แล้วมันอร่อยไหมคะ
Mhm.
อืม
Das ist Sprudelwasser.
เอ้าป้าป้า <laughs> มักวิดีโอ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.